ประปาใช้รดน้ำทุเรียนได้ใช่ไหมคะ ต้องกรองน้ำไหมคะ เคยได้ยินว่าต้องพักน้ำ
อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีใช่คลอรีน
คลอรีน น้ำประปามีคลอรีน
ใช่คลอรีนต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าคลอรีนก็เป็นสารเคมีตัวหนึ่ง ในพืชก็ต้องการคลอรีนเหมือนกันเนาะถ้าเราศึกษาคลอรีนจะอยู่ในกลุ่มธาตุรองเหมือนกันธาตุรองกับธาตุเสริมเนาะ แต่ว่า ทุกธาตุเลยหรือว่าทุกสารอาหารเลยถ้าต้นทุเรียนได้รับในปริมาณที่มากเกินไปก็ไม่ได้แต่ผมมีตัวอย่างที่ชัดเจนว่าได้ไหม
ที่สวนเราที่โรงเราใช่ป่ะพี่
อันนั้นก็ด้วยแล้วก็อีกที่หนึ่ง ก็คือที่จังหวัดนนทบุรี
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
จังหวัดนนทบุรีครับเพื่อนๆไม่สามารถที่จะใช้น้ำคลองนะครับทำการเกษตรได้เพราะว่า แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยที่ไหลเข้ามาในคูในคลองของพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย มีน้ำทะเลหนุนสูงเนาะทำให้ปริมาณน้ำ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นน้ำกร่อย นะครับเพื่อนๆไม่สามารถเอามาลดต้นทุเรียนได้นะครับเกษตรกรที่จังหวัดนนทบุรีก็จะต้องพึ่งน้ำประปา 100% กับน้ำฝนนะครับใช้คำว่า
อืม
100% ในหน้าแล้งนะครับเพื่อนๆ 100% เป็นน้ำประปาผลผลิตก็ได้อยู่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผมขอตอบแบบ ไม่กลัวหน้าแตกเนาะ ว่า
<laughs>
ไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆสะดวก
ใช่ครับ
ถ้ามีน้ำประปาใช้ได้นะครับ
ใช่ ทุกวันนี้เราก็ลดอยู่ครับที่โรงเพาะเราช่วยเป็นหมอกให้เขาอยู่ครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ทุกวันนี้เราก็ใช้น้ำประปาในการพ่นเพิ่มความชื้นให้โรงเรือนเนาะเพราะว่า
ครับ
หัวพ่นหมอกเนี่ยเขามีรูที่เล็กมากเราไม่สามารถที่จะเอาน้ำที่ มีตะกอนหรือมีเศษอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไปอุดหัวพ่นหมอกเนาะเราต้องใช้น้ำประปาเท่านั้นนะครับได้แน่นอนครับเพื่อนๆน้ำประปาได้แน่นอน
ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ
กรองไว้ดีกว่าใช่ไหม
พักน้ำพอครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์เนาะ ติดตั้งแท้ง 1,000 ลิตรก็ได้ 2,000 ลิตรก็ได้แล้วแต่ปริมาณต้นทุเรียนที่เพื่อนปลูกไว้นะครับแล้วก็พักน้ำไว้ในแท้งนั้นแล้วก็สูบจากแท้งนั้นไปใช้
ใช่ครับ
นะครับ ใช้คำว่าพักน้ำครับเดี๋ยวคลอรีนก็ระเหยนะครับเพื่อนๆคลอรีนเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวเขาก็จะระเหยออกไป
ใช่ครับ
นะครับ
มันเป็นบางช่วงครับที่คลอรีนมันจะมีกลิ่นแรงๆครับช่วงหน้าฝนนะน้ำมันต้นทุนมันสีแดงเขาก็เลยต้องใส่เยอะหน่อยครับ
ใช่ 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 ถูกต้องถูกต้องนะครับเป็นแบบนั้นเลยพักไว้เนี่ย 3-4 วันเพื่อนๆลองดื่มดูจะไม่ได้กลิ่นน้ำคลอรีนและยิ่งถ้าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเนาะไม่มีปัญหาเลย
ครับ
แต่ฟันธง
ครับ
คลอรีน
ไม่มีผลครับ
น้ำประปาไม่มีผลครับเพื่อนๆพัก
แต่ถ้าไม่สบายใจก็ ครับ
ใช้คำว่าพักน้ำนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกรองนะครับไม่ต้องกรองนะครับ ถ้ากรองนี่จะเป็นงานช้างเลยเนาะมันต้องใช้ถ่านเป็นตัวกรอง
แต่ถ้ามีเครื่องกรองอยู่แล้วก็ไม่ติดครับ ครับ
ได้ครับ
อีกหนึ่งคำถามครับทำไมต้อง
ครับผม